สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจะพามา สรุปความรู้แล้วก็ฝึกทำข้อสอบ โอเน็ต คณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในเรื่องปริมาตร มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็มาทบทวนความรู้เรื่องการหาปริมาตรนะคะ ปริมาตรก็คือความจุด้านในของทรงสามมิติต่างๆนะคะ อย่างเช่นแก้วน้ำ เราสามารถใส่น้ำได้เต็มแก้วมากเท่าไหร่ นะคะ พื้นที่ภายในห้องที่สามารถบรรจุอากาศ ได้ปริมาตรเท่าไหร่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะเป็นการหาปริมาตรนะคะ โดยรูปทรงที่เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 นะคะ จะมีอยู่ 5 รูปแบบด้วยกันก็คือปริซึมนะคะ ทรงกระบอก พีระมิด กรวย และทรงกลมนะคะ โดยสูตรพื้นฐานของการหาปริมาตรนะคะ ก็คือ พื้นที่ฐานคูณกับความสูงนะคะ ถ้าหนูจำสูตรไม่ได้ ให้หนูจำสูตรหลักคือคำว่าพื้นที่ฐานคูณสูงจะกลายเป็นปริมาตรนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการวาง ชิ้นส่วนเท่าเดิมแล้วก็สูงขึ้นไปนะคะ ซึ่งพอรูปทรงเปลี่ยนฐานเป็นรูปร่างอื่น ก็จะมีสูตรการหาพื้นที่ฐานเป็นสูตรอื่นนะคะ เป็นต้น วิธีการจำสูตรการหาปริมาตรนะคะ ปริมาตรตัวแรกคือปริมาตรของปริซึมนะคะ ปริซึมก็จะเป็น ทรงที่มีฐานเป็นเหลี่ยมนะคะ อาจจะเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม แล้วด้านข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะคะ เราจะหาปริมาตรจากการเอาพื้นที่ฐาน อย่างเช่นรูปนี้ก็คือฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม ก็หาพื้นที่ฐานโดยใช้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม คูณกับความสูง ความสูงก็คือระยะห่างระหว่างฐานสองข้างของปริซึมนั่นเองนะคะ ต่อไป ปริมาตรตัวที่2คือปริมาตรทรงกระบอกนะคะ ใช้สูตรเหมือนกันกับปริซึมเลยคือพื้นที่ฐานคูณสูง แต่เนื่องจากฐานของทรงกระบอกเป็นวงกลม เราก็เลยเปลี่ยนจากคำว่าพื้นที่ฐานเป็นคำว่า พาย r ยกกำลังสองซึ่งเป็นสูตรการหาพื้นที่ฐานหรือพื้นที่ของรูปวงกลมนั่นเองนะคะ ซึ่ง s ก็ ย่อมาจากตัวนี้นะคะ ก็คือความสูงนั่นเอง ดังนั้นปริมาตรของทรงกระบอกก็จะเป็น พาย r ยกกำลังสอง s หรือ พายคูณ r คูณ r คูณ s นั่นเองนะคะ ต่อไป ให้หนูจำสูตร 2 สูตรหลักนี้ไว้นะคะ แล้วเขาจะมีความสัมพันธ์กันก็คือปริซึม กับพีระมิดนะคะ ปริซึม1ปริซึมที่มีฐานเดียวกันกับพีระมิดนะคะเขาจะมีพื้นที่เป็น3เท่าของพีระมิดหรือพูดง่ายๆว่าพีระมิดมีพื้นที่ น้อยกว่าปริซึม3เท่าหรือเอา1/3มาคูณกับสูตรการหาปริมาตรของปริซึมนั่นเองก็จะเป็นสูตรการหาปริมาตรของพีระมิดนะคะก็เติม1/3เข้ามาข้างหน้านะคะจำปริซึมได้ให้จำว่าพีระมิดก็คือเอา1/3คูณข้างหน้านะคะหรือหาร3ของปริมาตรปริซึมนั่นเอง ปริมาตรของ พีระมิดจุดสำคัญก็คือ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงซึ่งเป็นสูงตรงนะคะซึ่งโจทย์อาจจะหลอกเราโดยให้สูงเอียงหรือบางครั้งอาจจะใช้คำว่าสันนะคะจะเป็นสูงเอียงไม่สามารถเอามาหาปริมาตรได้หนูจะต้องไปคำนวณหาสูงตรงก่อนแล้วค่อยแทนค่า ต่อไปความสัมพันธ์อีกคู่หนึ่งก็คือ ทรงกระบอกกับกรวยนะคะถ้ามีฐานเท่ากันฐานที่มีรัศมีเท่ากันปริมาตรทรงกระบอกจะมากกว่าปริมาตรกรวย3เท่าหรือถ้าหาปริมาตรของกรวยก็คือเอา1/3คูณสูตรการหาปริมาตรของทรงกระบอกเช่นเดียวกันกับปริซึมและพีระมิดนะคะดังนั้นปริมาตรของกรวยก็จะเป็น1/3คูณพาย r ยกกำลัง 2s นะคะ ตัวที่5คือปริมาตรของทรงกลมตัวนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับ อีก4ตัวที่เหลือเลยเพราะเป็นรูปทรง คนละแบบกันเลยนะคะ ใช้สูตรว่า4/3พาย r ยกกำลัง3นะคะจำง่ายๆก็คือมี4/3แล้วพาย r ก็ยกกำลัง3ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องจำสูตรการหาปริมาตรให้ได้ก่อน ต่อไปเมื่อมีคำว่าพื้นที่ฐานก็จะต้องใช้สูตรของพื้นที่2มิตินะคะเราก็จะต้อง ท่องสูตรพื้นที่2มิติให้ได้ด้วยนะคะ พื้นที่ตัวที่1ก็คือพื้นที่รูปสามเหลี่ยม1/2คูณฐานคูณสูงพื้นที่วงกลมพาย r ยกกำลัง2แล้วก็ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมต่างๆนะคะเช่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสคืออะไรคะ ด้านคูณด้านหรือถ้ามีเส้นทแยงมุมมาก็จะเป็น1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะคะพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าได้จากกว้างคูณยาวพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานคือฐานคูณสูงพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคือฐานคูณสูงหรือจะใช้1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมก็ได้นะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ คือ1/2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูง พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวคือ1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะคะ ตัวนี้ก็ควรจะจำให้ได้เพื่อที่เวลาหาพื้นที่ฐานของแต่ละรูป อย่างเช่น ปริซึมนะคะ หรือพีระมิดก็จะได้ทำได้ถูกต้องนะคะ ต่อไปเรามาลองทำข้อสอบ โอเน็ต กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 กำหนดรูปคลี่ของปริซึมสามเหลี่ยมดังรูป เขาบอกว่าเมื่อประกอบรูปคลี่นี้แล้ว ปริซึมสามเหลี่ยมที่ได้จะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็ใช้ความรู้เรื่องของ2มิติและ3มิตินะคะ ว่าถ้าเราพับรูปนี้เป็นรูป3มิติแล้ว จะเป็นรูปปริซึมสามเหลี่ยมที่มีหน้าตาแบบไหน ตรงไหนคือฐาน ตรงไหนคือความสูงนะคะ เพราะว่าปริมาตรของปริซึมหาได้จากอะไรคะ พื้นที่ฐานคูณความสูงเก่งมากค่ะ ข้อนี้นะคะ เมื่อเราพับจาก 12 ที่อยู่ด้านนี้นะคะ พับเข้ามาตรงนี้จะได้ส่วนแนวตั้งตรงนี้เป็น 12 ด้วยนะคะ แล้วฝั่งนี้เป็นมุมฉากนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมุมฉากด้วย จากนั้นเมื่อเราพับด้าน 13 มานะคะ ด้านนี้ก็จะยาว 13 เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็จะพับมาเป็นด้านนี้ ปริซึมนี้เรารู้ว่าเป็นฐานสามเหลี่ยมนะคะ เราต้องการจะใช้สูตรการหาพื้นที่ฐานก็คืออะไรคะ 1/2 คูณสูงคูณฐานหรือคูณฐานคูณสูงก็ได้นะคะ เมื่อเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ สูงกับฐานจะตั้งฉากกัน รู้แล้วว่ามีด้านหนึ่งเป็น 12 แต่อีกด้านหนึ่งที่เป็นฐานเราไม่รู้ ดังนั้นเราจะต้องหาตรงนี้นะคะ เมื่อสังเกตรูปจะเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นเราสามารถใช้ความสัมพันธ์ของทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาใช้ได้นะคะ เพื่อจะหาว่าตรงนี้นะคะ ยาวเท่าไหร่ ต้องการหาด้านตรงนี้ว่ายาวเท่าไหร่นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของความยาวด้านตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ก็จะได้อะไรคะ ด้านที่ยาวที่สุดหรือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ 13 ยกกำลังสองลบด้วยด้านที่เรารู้ ลบด้านสั้นที่เรารู้1ด้านก็คือ12ยกกำลัง2ก็จะได้ด้านสั้นอีกด้านหนึ่งนะคะ ว่าเป็นเท่าไหร่สมมติคุณครูให้มันเป็นด้าน A ยกกำลัง2ละกันนะคะ13ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่คะ13คูณ13ได้169เก่งมากค่ะ12คูณ12ได้144ลบกันได้เท่าไหร่คะ ลบกันได้25เก่งมากค่ะอะไรยกกำลัง2แล้วได้25คะ5ดังนั้นเราจะได้ว่าตรงนี้นะคะมีความยาวเป็น5เซนติเมตรเราก็จะได้พื้นที่ฐานของเขาแล้วแทนค่านะคะพื้นที่ฐานได้จากสูตร1ส่วน2คูณสูง12ฐานยาว5อันนี้คือพื้นที่ฐาน แล้วก็คูณสูงของ ปริซึมนะคะสูงก็คือความห่างของฐาน2ฝั่งก็คือเท่าไหร่คะ14เซนติเมตรนั่นเองนะคะก็จะได้1ส่วน2คูณ12ตัดทอนกันได้ก็ตัดก่อนนะคะ2 1เป็น2 2 6 12 6 5 30ก็จะได้30คูณกับ14นะคะ30คูณ14ได้เท่าไหร่คะ3 4 12ทด1 3 1เป็น3บวก1เป็น4เราก็เติม0ไปได้420ลูกบาศก์ เซนติเมตรนะคะ ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ2เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะทรงกระบอกมีรัศมีเท่ากับ7นิ้วเขียนไว้เลย r เท่ากับ7สูง5นิ้ว s เท่ากับ5มีปริมาตรกี่ลูกบาศก์นิ้วนะคะอันนี้ถามตรงตอบตรงเลยนะคะหาปริมาตรของทรงกระบอกสูตรการหาปริมาตรของทรงกระบอกคืออะไรคะ พาย r ยกกำลัง 2s เก่งมากค่ะ แทนค่าจากโจทย์นะคะ พายโจทย์ให้ใช้ค่าประมาณ22ส่วน7นะคะ หนูก็แทนค่าพายเป็น22ส่วน7คูณ r โจทย์บอกว่ารัศมีฐานยาว7 r ยกกำลัง2ก็คือ7คูณกัน2ตัว s คือความสูงคือ5ตัวใดตัดทอนกันได้ก็ตัดก่อนนะคะ ก็จะได้7 1เป็น7 7 1เป็น7นะคะ7 5 35 35คูณกับ22ได้เท่าไหร่คะ770เก่งมากค่ะตอบข้อไหนคะ ข้อ4นะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 6 ยาว 8 นิ้ว แล้วก็สูง 10 นิ้ว พีระมิดนี้มีปริมาตรเท่าใดนะคะ อันนี้ก็ถามตรงตอบตรงนะคะ มีความกว้างกับความยาวที่เป็นฐานของพีระมิดนะคะ แล้วก็มีความสูง ซึ่งถ้าเขาเขียนสูงเฉยๆก็แสดงว่าเป็นสูงตรงนั่นเอง สามารถใช้มาคำนวณได้เลยนะคะ ก่อนอื่นหนูก็วาด คร่าวๆของรูปพีระมิดขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ เพื่อให้เห็นภาพ พอวาดภาพเสร็จแล้วก็ลองแทนค่าคร่าวๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 6 นิ้วนะคะ ตรงนี้เป็น 8 นิ้ว และส่วนสูงนะคะ จากข้างบนลงมา สูง 10 นิ้วนะคะ เราก็แทนค่าสูตรการหา ปริมาตรของพีระมิดได้เลยนะคะ จากสูตรว่าอะไรคะ 1/3 คูณพื้นที่ฐานคูณสูงเก่งมากค่ะ จากนั้นแทนค่าจากโจทย์นะคะ ก็จะได้อะไรคะ 1/3 คูณพื้นที่ฐาน ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หาพื้นที่จากกว้างคูณยาว กว้าง 6 ยาว 8 นะคะ อันนี้คือพื้นที่ฐาน แล้วก็คูณกับความสูงคือ 10 นะคะ จากนั้นเขาคูณกันอยู่ตัวใดตัดทอนกันได้ก็ตัดได้เลยนะคะ 3 1 เป็น 3 3 2 เป็น 6 ตัดทอนกันหมดตัวหารแล้วนะคะ2คูณ8ได้ 16 16คูณ10 ได้ 160 นะคะ ดังนั้นข้อนี้ ตอบ เท่าไหร่คะ160 ลูกบาศก์นิ้ว ตอบช้อยข้อที่ 2 เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ โจทย์กำหนดให้พีระมิดตรง ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่ 36 นะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ จะมีด้านยาวเท่ากันทุกด้านนะคะ แสดงว่า 36 ก็จะเกิดจาก ด้านหนึ่งยาว 6 นะคะ แต่ละด้านยาว 6 ด้านคูณด้านก็เลยได้ 36 ตารางเซนติเมตรนะคะ มีสูงเอียงมาให้นะคะ ตรงนี้เราไม่สามารถเอามาใช้หาปริมาตรได้โดยตรงเลย แต่เราสามารถเอามาคำนวณเพื่อหาสูงตรงได้นะคะ ตรงนี้คือสูงเอียงเป็น 5 เซนติเมตร พีระมิดนี้จะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเราต้องเชื่อมโยงกับการหาปริมาตรของพีระมิดก่อน สูตรการหาปริมาตรของพีระมิดคืออะไรคะ 1/3 คูณพื้นที่ฐานคูณสูงเก่งมากค่ะ ซึ่งสูงตอนนี้เราจะต้องใช้สูงตรงนะคะ ดังนั้นเมื่อมีสูงเอียงมาให้โดยส่วนใหญ่ เราจะใช้ความรู้นะคะ ที่จะเอามาเกี่ยวข้องกับการหาก็คือทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ สังเกตรูปนี้นะคะ เมื่อเราลากจากยอดมาตั้งฉากกับฐานนะคะ แล้ว ลากสันด้านข้างนะคะมาเชื่อมจะทำให้เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะซึ่ง5เซนติเมตรจะกลายเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ทีนี้เมื่อเราลากจากยอดมาตั้งฉากกับฐานเมื่อไหร่จะแบ่งครึ่งฐานนะคะออกเป็น2ฐานที่2ด้านที่มีขนาดเท่ากันดังนั้นความยาวเดิมคือ6เมื่อเราลากมาแบ่งครึ่งก็จะเหลือเท่าไหร่คะ3กับ3นะคะเราก็เลยจะได้รูปสามเหลี่ยมด้านในคือ ส่วนนี้นะคะ มีความยาว3เซนติเมตรนะคะเมื่อเจอ3และ5แล้วตรงนี้นะคะอัตราส่วนพีทาโกรัสที่จะทำให้เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือ3 4 5สามารถใส่4ได้เลยก็ได้นะคะหรือใครที่ไม่รู้จำไม่ได้ว่า อัตราส่วน3 4 5เป็นพีทาโกรัสหนูก็หาจากความสัมพันธ์ของด้านนะคะเอาด้านยาวที่สุดลบด้านที่เรารู้ก็จะได้อีกด้านหนึ่งเหมือนกับข้อ3ที่ผ่านมานะคะเราก็จะได้ว่า จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เราเอาด้านที่ยาวที่สุดก็คือ5ยกกำลังสอง ลบด้วย ด้านที่เรารู้นะคะก็คือ3กำลังสองก็จะได้ด้าน ที่เราไม่รู้ a กำลังสองซึ่งก็คือด้านนี้นะคะ หาค่า5ยกกำลังสอง 5 5 25ลบด้วย3กำลังสองก็คือ3 3เป็น9ก็จะได้ a ยกกำลังสอง25ลบ9ได้เท่าไหร่คะ16เก่งมากค่ะอะไรเอ่ยคูณกัน2ตัวแล้วได้16เลขเดียวกันคูณกันคือ4 4 16ดังนั้น a ของเราจึงตอบ4นะคะแต่ถ้าหนูจำอัตราส่วนของทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้หนูก็ สามารถ ที่จะหาตรงนี้ได้เลยโดยไม่ต้องคำนวณก็ได้แต่ถ้าจำไม่ได้ก็ใช้วิธีการคำนวณก็ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเรา สามารถ หาสูงตรงได้แล้วที่จะมาแทนค่าตรงนี้ได้นะคะดังนั้นตัวนี้ก็จะแทนค่าหาปริมาตรของพีระมิดนะคะได้ว่าอะไรคะ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานโจทย์บอกมาแล้วไม่ต้องคำนวณเลย36คูณสูงตรงที่เราได้คือ4ตัวใดตัดทอนกันได้ตัดก่อนนะคะ3 1เป็น3 3 12เป็น36 12คูณ4ได้เท่าไหร่คะ48ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ48ลูกบาศก์ เซนติเมตรตอบข้อไหนคะข้อที่4เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ เขาบอกว่าถ้วยกระดาษรูปทรงกรวยกลมนะคะ สูง 12 ถ้าเขาใส่ว่าสูงเฉยๆ ก็แสดงว่าเป็นสูงตรงนะคะ มี s เท่ากับ 12 เส้นผ่านศูนย์กลางของปากกรวยยาว 7 เซนติเมตร อันนี้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ เป็น d เท่ากับ 7 ยังไม่ใช่ r นะคะ แต่ว่ารัศมีจะเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง ดังนั้นถ้า d เป็น 7 r ก็จะเป็นเอา d หาร 2 นะคะ ซึ่งก็เท่ากับเอา 7 หาร 2 นั่นเอง นักเรียนไม่ต้องหารเป็นทศนิยมก็ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เราคำนวณเป็นทศนิยมเราอาจจะไม่ถนัด ดังนั้นหนูใช้เป็นเศษส่วนแบบนี้เลย เพราะว่าตัวส่วนอาจจะไปตัดทอนตัวอื่นได้ ทำให้เราไม่ต้องคำนวณ ต่อไปเขาบอกว่าถ้าเติมน้ำจนเต็มถ้วยพอดีจะได้น้ำปริมาตรเท่าไหร่ อันนี้ก็ถือว่าถามตรงตอบตรงนะคะ ก็มีแค่ตรงรัศมีที่เราจะต้องใช้ความสัมพันธ์ตรงนี้เพื่อหารัศมีนะคะ สูตรการหาปริมาตรของกรวยใช้สูตรว่าอะไรคะเอา1ส่วน3คูณไว้ข้างหน้าด้วยเก่งมากค่ะ1ส่วน3คูณพาย r ยกกำลัง2 s เก่งมากค่ะ จากเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาเราก็แทนค่าได้เลยนะคะ1ส่วน3คูณกับพายนะคะ โจทย์ให้ใช้22ส่วน7นะคะ แล้วก็คูณกับ r นะคะ รัศมีของเราก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง หรือเส้นผ่าศูนย์กลางหาร2 r ยกกำลัง2ก็คูณ r 2 ครั้ง 2 ตัวแล้วก็ไปคูณกับความสูงตรงคือ 12 นะคะ จากนั้นก็สังเกตว่าตัวใดตัดทอนกันได้ก็ตัดก่อนเพื่อลดตัวเลขในการคำนวณนะคะ 7 1 เป็น 7 7 1 เป็น 7 นะคะ ต่อไปตัวไหนตัดทอนได้อีกคะ 3 กับ 12 3 1 เป็น 3 3 4 12 นะคะ ต่อไปข้างล่าง2คูณ2เป็น 4 ใช่ไหมคะ4 1 ก็เป็น 4 นะคะ หรือใครจะใช้ว่า 2 1 เป็น 2 2 2 เป็น 4 แล้วก็ 2 ตัวนี้ตัดอีกรอบก็ได้นะคะ ดังนั้นตัวส่วนตอนนี้มีค่าเป็น 1 แล้วไม่ต้องสนใจ สนใจแค่ตัวบนนะคะ ตัวบนก็จะเหลือแค่ 22คูณ7นะคะ 22คูณ7ได้เท่าไหร่คะ ได้ 154 เก่งมากค่ะ ดังนั้นปริมาตรกรวยก็จะตอบเท่าไหร่คะ 154 ลูกบาศก์เซนติเมตร เก่งมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ